อ่ะ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมวันนี้ก็ อยู่กับผมครับช่องเสียเบียร์ดัมซิ่งนะครับเนาะนี่ ดูหน้างานของเราครับก็ไป ครับวิ่งได้คนละสองเที่ยวแล้วครับแต่พอดีเที่ยวสองไม่ได้ถ่ายคลิปให้ชมนะครับเพราะว่าด่วนครับด่วน ปาวีด่วนครับด่วนกับรถเก๋งนะ
แม่รถเก๋งอ่ะไอ้บ้าเอ้ยว่ะ
ว่าพายกันไรแล้วอ่ะ
ออกมามันออกมาไหนว่าเบิ้งนะโว้กูกำลังสิ
กันแล้วจะตบหกกันเนาะ
ตบหาขึ้นไปแม่งออกมา ออกเอ้ามันบอกกูบีบแต่ใส่กูหักออกกูอ่ะเนาะ
นี่ก็นี่ครับเจ้าสมองเราครับกระบะเริ่ม สีเริ่มลอกแล้วครับวิ่งเอ่อหินคุกสองเที่ยวครับก็นี่ประมาณนี้เลยคือ เนาะ ถือว่าโอเคครับ กระบะของเราแน่นหนาพอสมควรครับ เดี๋ยวให้ดูครับนี่ ทีเด็ดเลยครับกระบอก ใหญ่ครับหกตันครับกระบอกใหญ่หกตันครับดู นี่คัสซีเทียมหน้าหกครับโอ้ย เออเดี๋ยวเอาเงินให้ มานี่
เฮ้ยมาได้มาได้ มาได้ ของทวีกินได้
เอา นี่นี่ครับ แบ่งโดนัทกันครับโอ้ยไฟแรงครับป๋าวีรอบได้เลยวะ จวดเลย
ไปนั่งมาท่านหนูปาวี
นี่
อะไรนะเดี๋ยวมึงนึง้
โอ
เลยตาปาวีน้ำมันตกเลยเนาะ
เจ้าหกเนาะ โอ้
ที่คนได้ด่าเจ้าไหม แต่มาเรียนมาไงก็คือ
นี่ ป่าเราก็ เกรดเดอร์มาจอดโชว์ครับ
โลวานเฮ็ดหยัง
ใช้คูปต้าครับ คูปต้าเอ่อทำร่องก่อนแล้วเกรดเดอร์เก็บข้างอย่างเดียวพอครับ เพราะว่าเรา
ง่ายไหม
เจ้าเมตรวะ นี่
งามงามนี่แหละตัวมันแน่น
ไม่ได้ไง
ดูฝีมือปลาเราเกตครับ
ดัง
นี่
ดัง
เรียบปิด บอกเลยครับ
นั่นบอก
ทีมงานแล้วก็ อารนุงตุงนังครับนี่
โอ้ลูกหลานให้เขาบ่กินน้ำ
โอ้ ผ่านครับวันนี้
มาไปกินเขาเที่ยง
ใส่มาสิบเอ็ดตันสองครับเฉพาะเฉพาะหินครับสิบเอ็ดตันสองครับน้ำหนักรวมสิบหกตันกว่านะครับนะ ก็วิ่งดีนะครับถือว่าวิ่งดี ไม่ ไม่หนักไม่อืดนะครับ ผมขับดูแล้วรอบได้ครับ รอบได้อันนี้ใช้ได้เลย ก็มันต้องได้ครับเพราะว่าผมไล่รอบมาแล้วเนาะถ้าไล่รอบมาแล้วไม่ได้ก็จะไล่ไปทำไมนะครับเนาะนี่ ถือว่าผ่านครับ บงกระบะก็แน่นหนานะครับแน่นหนาพอสมควรครับ สวยงามครับ เดี๋ยวมีเอ่อมีเวลาจะไปแลบลายตรงนี้ครับแลบลายตรงนี้แล้วก็ ช่องนี้ครับสามช่องนี้ พอครับ
แม่นมันสิย่านว่าลุงแม่นเลยเอ้า
นี่ สวยจัดครับ
กินหัวเทียมอยากก็อยากยังไง
นี่ ก็บ่ย่างมาเอา
ได้ยินข่าวว่ารถน้ำไปตนเลย
เฮ้ย นี่นะเอาวะ
มึงกับขี่รถดำมึงงอดเลย
ยังยังเดียวเนาะ
ขาดกระแข็งเกเด
เห็นเหลือมึงบ่ทันเกือบบ่ทันนี่มึงเออ
นะ มึงไล่มาเลยเหรอเออ
เออ เหยียบเหยียบมันว่า ยันคำมันว่าว่าน้ำมาเลยแหละ
นะ
โอ้รับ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 เพื่อนมัน
แกยกหัวยกหัวซอยแกเนี่ย เดี๋ยวบอกกัน
นี่
ฮะเอาวะ
ชิมหน่อย
ข้าวเหนียวปิ้งไก่ข้าวเหนียวปิ้งไก่
ชิมหน่อย เอ้ยมันสุกวะจัน
จักวะ
บอกมึงยิ้มมาหลดเออ
ถอดไหม ดูผมมีเลือดหรอก
เราใหม่ไหมใหม่
อืม
เราใหม่เงี้ยปุ๊บจอดมัดมัดมัด
รู้ว่าเข็มอยู่นานรถกูหุ่นมั้ง
มัดได้
เอา ไปพี่เด็กตันมันสิบ
สิบเจ็ดร้อย
สิบบ่
มันสิบสี่รถกูหาโอ้สี่ตันเจ็ด สิบสี่มันเก้าตัน
เก้าตันกว่า
กว่า
เก้าตันเจ็ด
เอออยู่นั่นก็ตันเจ็ด
สิบสี่ตันเท่าไหร่สิบสี่ปี
อืม เดี๋ยวมาดูเดก้านะครับ เดก้าคันนี้ก็ต่อเองเหมือนกันครับนี่ต่อเออผมต่อเองครับกับปาวีครับนี่ คัสซีเทียมหน้าหกครับแต่ว่ากระบอกดำใช้สี่ตันอ้วนครับ ว่าใช้หกตันมันมาแทงตรงนี้ครับก็เลยไม่เอาครับ เราต้องตามรถครับแต่ว่าถามว่าหกตันวางได้ไหมวางได้ครับแต่ว่าเราต้องลองไม้นี่ครับลองไม้ตรงนี้ขึ้นสูงขึ้น มันก็จะทรงไม่สวยครับ เราก็เลยเอาแค่นี้ ก็ สี่ตันอ้วนแกนใหญ่ครับคือคันก็บอก มาตรฐานเหมือนกันครับมาตรฐานนะครับนะ คัสซีเทียมหน้าหกแหนบเนืบก็เรียบร้อยครับ ใช้ได้ครับ ทรงดีครับ สวยงามอันนี้ ทำสีเองนะครับ ปาดว่ะ โอ้กา ผ่านครับ เหลือบางฝุ่นหน้าครับยังไม่ได้ใส่หนึ่งอันครับ นี่อันนี้เป็นเกียร์ลมด้วยนะครับคันนี้ เจียวเลยนะครับ สภาพเหลือๆก็นี่สมองเราจอดที่นี่แหละ ลุยงานหนักเลยครับ ช่วงนี้ ใส่ไฟถอยเรียบร้อยครับ แอล อี ดี นะครับยางหน้าเรเดียนใหม่ครับ ชายใหญ่จัดให้ครับคันนี้
ไป
มื้อไปซื้อโดนัทอีกเด้อมื้ออื่น
โอ้ยมันจะพ่วงมาไล่พี่นั่ง
โอ้ย
สุดจัดครับ แหนบก็พอดีครับนี่ผมเสริมมาแล้วเรียบร้อยครับ เสริมบนเสริมล่างเรียบร้อยพอดีครับเฟืองท้ายก็ใหม่ครับคันนี้ ไม่รู้จะบรรยายอะไรให้ฟังครับ
แล้วไอ้
ก็ถ่ายมาเยอะแล้วครับ
บ่ฟ้าใสเนาะเดี๋ยว
หน้างานของเรา ป่าเราเกตอย่างเดียวเลยครับป่าเรา สุดจัดครับงานนี้ โอ้ ถอดเสื้อใส่เลยครับตอนนี้ เฮ้ย เขามีศาสตร์ป่าวะ ที่คันแสลกนะว่าคันแสลก
เขาเมียนโน่วังนี่เด้สาดเสียกฟางแม่งเป็นคนแก่ว่าบักขายเสียกฟาง
โอ้ แบ่งพะแยงกันครับพี่น้องแบ่งพะแยงกันเอาไปคุ้มครับแบ่งกันนะครับเพราะว่า เออ มัน เดี๋ยวหินมันหล่นครับแต่ของผมไม่หล่นนะครับเพราะว่าของผมสูง ใส่แค่ในกล่องก็สิบเอ็ดตันแล้วครับ นี่ คอกมันสูงครับ
เลิกเลิกว่าตัด
สุดจัดนะครับงานนี้ สุดทรงงงงิ้วก็ อ่ะดูทรงก่อนโอเคไหม เอฟ ซี ผมว่ามันก็เจ๋วอยู่นะ
ผมนี่นะผมเห็นเสียงดัง
นี่มีเหล็กเส้นอยู่อันหนึ่งน่ะ อืมยาวอยู่สักสองเมตรนี่น่ะ ดอกสังเกตว่าเพิ่นเฮ็ดอายุ
ทีมงานเราไม่ธรรมดาครับวันนี้จัดไปเบาๆครับ แม่ง เสาออฟฟิศปากกางามมาแม่น
แรงครับ
ขาว
มึงปล่อยกูไปแล้วเนาะ
ขาวจั่วเลยอีหลี
ตะนวนดินแดงก็ยังแรง
เสาออฟฟิศนี่ สุดยอดเลย
ผมมาตะนวนดินแดง
อืม ป่าเราก็เก็บงานครับเก็บงานไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอเกรดเดอร์ครับคันแรงครับ <laughs> ไฟออกท่อไปแล้ว <laughs> โอ้ไม่ธรรมดาครับเนี่ย มาเต็มทีมครับเดินเต็มทีมครับ พรุ่งนี้ก็จัดจ้านแน่นอนครับนี่ โอ้เกียรติฝีมือมากครับนี่ นี่ขนาดใช้คูปต้าครับเกียรเดอร์จะขนาดไหนพี่น้องบื้อขนาดไหนบ้าเนาะเอ้า เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็รอติดตามกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ